มาเรามาตามข่าวสารกันต่อหน่อยนะครับของราฮิม สเตอร์ลิงครับ มีรายงานบอกว่าเชลซีหมดความอดทนเตรียมขายราฮิม สเตอร์ลิงพ้นทีมหลังจบฤดูกาลนี้ไป รายงานข่าวล่าสุดนะครับจาก The Mirror ครับสื่อจากอังกฤษก็บอกว่าเชลซีพร้อมปล่อยตัวราฮิม สเตอร์ลิงออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากผลงานน่าผิดหวังนะครับ แข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีอย่างสเตอร์ลิงครับมาอยู่กับเชลซีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ผลงานที่ผ่านมาต้องบอกว่าน่าผิดหวังแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีอย่างราฮิม สเตอร์ลิงครับมาอยู่กับเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะแต่ผลงานที่ผ่านมาต้องบอกว่าน่าผิดหวังนะครับแถมในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาโนนี่ มาดูเอเก้แล้วก็มิคาโล โมดริกโชว์ฟอร์มดีขึ้นมาจนได้รับความไว้วางใจจากมาริซิโอ โปเชติโน รวมถึงโคพาเมอร์ครับที่เป็นสตาร์เด่นที่ทีมเนี่ยขาดไม่ได้แล้วครับโคพาเมอร์นี่คือขาดไม่ได้เลยสำหรับเชลซี แล้วรายงานล่าสุดก็บอกว่าเชลซีหมดความอดทนกับผลงานที่ไม่ดีขึ้นของสเตอร์ลิงและพร้อมที่จะปล่อยตัวจากทีมเมื่อจบฤดูกาลนี้ไปโดยครั้งสุดท้ายที่เจ้าตัวได้เป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ทีมชนะนิวคาสเซิลไป สาม ประตูต่อสอง ขณะเดียวกันครับสื่อก็เสริมว่าไมเคิล โอลิเซ่ของคริสตัล พาเลซเป็นตัวแทนนะโดยมีการฉีกสัญญาอยู่ที่ สามสิบสาม ล้านปอนด์นะครับค่าฉีกสัญญาของไมเคิล โอลิเซ่ สเตอร์ลิงครับลงสนามให้กับเชลซีไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเก้า เกมทำได้เพียง สิบแปด ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์ปัจจุบันมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลยนะครับสำหรับราฮิม สเตอร์ลิงกับเชลซี ถือว่ามองถึงการขายแล้วครับสำหรับสิงห์บลูเชลซีเพราะว่าผลงานไม่กระเตื้อง ฟอร์มไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่สำหรับราฮิม สเตอร์ลิงต้องบอกงี้ก่อนนะครับแต่ผลงานของแข้งใหม่ๆอย่างโนนี่มาดูเอเก้มูดริกอะไรเงี้ยฟอร์มดีขึ้นมานะครับแล้วก็โคพาเมอร์ที่กลายเป็นสตาร์เด่นของทีมไปเลยตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมนะครับก็ทำให้อนาคตของราฮิม สเตอร์ลิงไม่แน่นอนนะครับน่าจะมีการขายออกในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็ได้นะครับ ทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับอนาคตของราฮิม สเตอร์ลิงกับสิงห์บลูเชลซีนะครับถือว่าต้องมาตามกันวันต่อวันเหมือนกันเรามาพูดถึงดอนนี่ ฟานเดอเบกกันหน่อยนะครับล่าสุดเหมือนว่าเอเย่นของเขามองว่าดอนนี่ ฟานเดอเบกเนี่ยกำลังดูสโมสรใหม่อยู่นะครับในตลาดซัมเมอร์นี้ ล่าสุดดอนนี่ ฟานเดอเบกกำลังมองหาสโมสรใหม่อีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับหลังไอทราแฟรงก์เฟิร์ตจะส่งคืนแมนยูเพราะว่าจบฤดูกาลแล้วก็หมดสัญญายืมตัวไม่ซื้อขาดนะครับ ทางด้านของกิโด อัลเบอร์สนะครับตัวแทนของดอนนี่ ฟานเดอเบกครับเปิดเผยว่านักเตะในการดูแลของเขาจะย้ายออกจากแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้จริงๆแต่การย้ายไปเล่นให้กับสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ใช่ทางเลือกและการกลับไปที่ทีมเก่าอย่างอาแจกนั้นจะไม่เกิดขึ้นเหมือนกันตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ดอนนี่ ฟานเดอเบคครับย้ายจากแมนยูมาเล่นกับแฟรงก์เฟิร์ตด้วยสัญญายืมตัวในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ แต่มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีอย่างฟานเดอเบคเองไม่สามารถฟื้นอาชีพของเขาได้เลยนะครับคือผลงานไม่ถูกคาดหวังแล้วก็ผิดหวังมากๆจนแฟรงก์เฟิร์ตครับเตรียมส่งนักเตะคืนที่แมนยูหลังจบฤดูกาลนี้จากนั้นดอนนี่จะมองหาทีมใหม่ทันทีแถมจะเป็นการย้ายทีมแบบถาวรจากการยืนยันของเอเย่นนักเตะนะครับโดยมีทางเลือกอย่างสเปนอิตาลีแล้วก็ฝรั่งเศสเพื่อจุดประกายอาชีพค้าแข้งอีกครั้งหนึ่ง ทางด้านของอัลเบิร์สนะครับบอกว่า สำหรับผมมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากในอาชีพของเขาที่จะหยิบขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่งเราพูดกันว่ากลับไปสู่พื้นฐานเขาสูญเสียสิ่งนั้นไปเล็กน้อยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขามีความกระหายและกระตือรือร้นที่จะทำมันอีกครั้ง เออผมบรรลุข้อตกลงกับแฟรงก์เฟิร์ตเพื่อเขาแฟรงก์เฟิร์ตยังมีออปชั่นจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนซึ่งพวกเขาไม่ใช้สิทธิ์นั้นตอนนี้เขาจะกลับไปที่แมนยูอย่างเป็นทางการและตอนนี้ผมกำลังพูดคุยกับดอนนี่ฟานเดอเบค ดอนนี่ไม่อยากอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปเพราะแมนยูไม่ต้องการแบบนั้นนั่นไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสำหรับเขา เขาต้องกลับไปยังสโมสรที่เล่นฟุตบอลได้ดีไม่ว่าในกรณีไหนเขาจะไม่กลับไปอาแจกความชอบของผมคือการมองในสเปนอิตาลีหรือฝรั่งเศสหากผมนำเข้าไปสเปนหรืออิตาลีมันคงจะวิเศษมากกับสโมสรที่เขาจะเล่นในฐานะเบอร์สิบเหมือนที่เขาเคยเล่นที่อาแจก คุณเนี่ยคงเห็นแข้งชาวดัตช์ประสบความสำเร็จในทางใดทางหนึ่งในวงการฟุตบอลสเปนหรืออิตาลีเขาใกล้จะย้ายไปเรอัลโซเซดัดมากเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วซึ่งถูกยกเลิกในนาทีสุดท้ายเพราะเอริกเทนฮากต้องการเก็บเขาไว้จนนาทีสุดท้ายจากนั้นเขาก็ลงเอยที่แฟรงก์เฟิร์ตอย่างที่เราเห็น อันนี้คือสิ่งที่เอเย่นของดอนนี่ฟานเดอเบกได้เปิดใจบอกว่าหลังจบฤดูกาลนี้กลับไปที่แมนยูเขาจะมองหาสโมสรใหม่แล้วนะครับไม่ต้องการเล่นที่พรีเมียร์ลีกต่อไปนะครับโอ้โหหมดสิทธิ์คำสร้อยครับแฟรงก์เฟิร์ตไม่ซื้อขาดแมนยูก็ไม่อยู่ในแผนการทำทีมจนนักเตะต้องมองหาความท้าทายครั้งใหม่นะครับโอ้โหเพื่อตัวเอง ในการฟื้นฟูเส้นทางอาชีพการค้าแข้งนะครับ มาเรามาตามข่าวสารกันต่อครับของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนเหมือนว่าทางเปเชคุยคืบหน้าแล้วนะครับในการล่าตัวแข้งรายนี้มาร่วมทีมมีรายงานข่าวบอกว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเจรจากับวิกเตอร์โอซิมเฮนคืบหน้าไปมากแต่ทางนักเตะยังมองว่าเชลซีเป็นตัวเลือกแรกอ้าวยังไงนะครับ เปเชครับปรารถนาอยากได้ตัวกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีอย่างโอซิมเฮนมาร่วมทีมโดยฝั่งนักเตะต้องการย้ายทีมเหมือนกันทำให้ช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวว่าหลายสโมสรกำลังดำเนินการในเบื้องหลังอยู่ หนึ่งในนั้นก็คือเปเชที่เร่งดำเนินการหารือกับเอเย่นของทางโอซิมเฮนซึ่งล่าสุดครับสปอร์ตโซนครับบอกว่าเปเชเจรจาได้คืบหน้าไปมากในการดึงโอซิมเฮนเนี่ยมาร่วมทีมนะครับผมที่ลีกเอิงฝรั่งเศส และทางฝั่งนักเตะยังปรารถนาไปเล่นให้กับเชลซีมากกว่ารวมถึงเชลซีเองที่มองโอซิมเฮนเนี่ยเป็นทางเลือกลำดับแรกในหน้าร้อนนี้ด้วย ส่งผลการแข่งขันมันจะดุเดือดมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะทางเปเชแล้วก็เชลซีมีกำลังเงินในการโน้มน้าวนักเตะซึ่งอยู่ที่โอซิเมนจะตัดสินใจแบบไหนว่าจะไปเชลซีหรือว่าไป เปเชนะครับเอ่อโดยตอนนี้ครับสื่อจากฝรั่งเศสยังมองว่าเปเชเนี่ยยังเป็นรองเชลซีพอสมควรนะครับในการที่นักเตะมีใจอยากไปเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษมากกว่ามาที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับโอ้โห เป็นยังไงเลยครับเนี่ยก็คือว่าอยากจะไปเชลซีซะอย่างนั้นครับสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮน ยังมองว่าเชลซีเป็นตัวเลือกแรกเป็นทีมลำดับแรกเลยที่เขาจะต้องไปร่วมทีมให้ได้ อยากไปโลดแล่นที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอะไรทำนองนั้นนะครับในสิ่งที่นักเตะคิดอยู่ก็ต้องมาตามว่าสุดท้ายแล้วความคืบหน้าในดีลของวิกเตอร์โอซิมเฮนจะไปไกลได้มากน้อยขนาดไหนสำหรับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ จะสามารถคว้าตัวมาร่วมทีมได้หรือเปล่านะครับโอ้โหน่าสนใจเป็นอย่างมากเลย มาเดี๋ยวเราไปตามสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยครับกับทาง U-Score สามหกห้า นะครับมาแล้วครับกับ U-Score สามหกห้า จัดแคมเปญใหญ่ในเดือนพฤษภาคมนี้ครับพฤษภามหาสนุกเปกันแบบจุกๆแจกหนักแจกแหลกแจกจริงแจกทุกเดือนแจกทุกสัปดาห์นะครับรุ้นรางวัลเพียบเลยครับมากกว่าสี่สิบกว่ารางวัลเดือนนี้ให้ของรางวัลรวมกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาทครับโอ้โหรางวัลใหญ่เพียบนะครับถ้าใครสนใจก็แอดไปที่ แอท ยู สกอร์ สามหกห้า มีแอดนำหน้าด้วยครับที่แอปสีเขียวบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเปกันแบบจุกๆไปเลยนะครับกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เท่านั้นเป็นกิจกรรมของเดือนพฤษภาคมครับมากกว่าเดือนเมษายนเท่าตัวนะครับโอ้โหถ้าใครสนใจก็แอดไปได้นะครับบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลด้วยนะจ๊ะนะครับคุณจะได้รับสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายนะครับ มาตามข่าวกันต่อหน่อยครับของมิกกี้ฟานเดอเฟนนะครับเหมือนว่าวิดิชครับมองว่าฟานเดอเฟนเนี่ยคือยอดกองหลังของศึกพรีเมียร์อังกฤษไปแล้วนะครับล่าสุดตำนานมาเองเลยอย่างเนมันยาวิดิชนะครับอดีตปราการหลังจอมแกร่งของแมนยูครับยกให้มิกกี้ฟานเดอเฟนคือกองหลังที่ดีที่สุดของศึกพรีเมียร์อังกฤษในตอนนี้ครับโอ้โหจริงหรือเปล่าทุกคนว่าไง เนมันยาวิดิชครับที่เคยถูกยกให้เป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดของศึกพรีเมียร์อังกฤษในสมัยที่เจ้าตัวยังทำผลงานกับแมนยูแบบโดดเด่นมากๆนะครับโดยเขามีส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเกาะอังกฤษได้ถึงห้าสมัยเลยครับ โดยล่าสุดทางเดอะเซอร์บิเนเตอร์นะครับได้แสดงความคิดเห็นของเขาว่ากองหลังที่ดีที่สุดของศึกพรีเมียร์อังกฤษในตอนนี้ล้วนอยู่ในทีมจากลอนดอนเหนือนะครับ ทางด้านของวิดิชครับบอกว่า กองหลังที่ดีที่สุดในตอนนี้นะเหรอผมขอพูดถึงดาวรุ่งรายหนึ่งก็คือมิกกี้ฟานเดอเฟนของท็อตแนมฮอสเปอร์ เขามีความเร็วแข็งแกร่งและเล่นลูกกลางอากาศได้ดีและยังสามารถพัฒนาไปได้อีกมาก อีกสองคนถัดไปมาจากอาร์เซนอลอย่างวิลเลียมซาลีบาแล้วก็กราเบียลมากันเยสที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ตอนที่ได้ดูพวกเขาผมรู้สึกว่าพวกเขาชอบในการเล่นเกมรับและต้องการเก็บคลีนชีทให้ได้เสมอ ผมชอบหัวจิตหัวใจที่พวกเขาแสดงออกมาและพวกเขาเป็นคู่หูที่ดีมันสำคัญมากๆในฤดูกาลนี้อาร์เซนอลไม่เสียประตูน้อยมากๆและกับการที่มีสถานการณ์ที่พวกเขาเจอกับแมนซิตี้และไม่เสียประตูผมว่านั่นคือการประกาศตัวของอาร์เซนอลในฐานะทีมที่ดีเลยล่ะ โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่เนมันยาวิดิชนะครับได้ยกให้มิกกี้ฟานเดอเฟนคือยอดกองหลังของพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ครับมันจะจริงหรือเปล่า รองลงมาก็จะเป็นคู่หูอย่างวิลเลียมซาลีบาแล้วก็กราเบียลมากันเยสของอาร์เซนอลนะครับ ก็ถือว่าตามที่เขาพูดไปเลยครับทุกอย่างมันมันอยู่ในสายตามุมมองของแต่ละคนครับมองไม่เหมือนกันครับ แต่ละคนเก่งไม่เหมือนกันต้องบอกงี้ก่อนครับแต่ในสายตาของเนมันยาวิดิชเนี่ยบอกว่าฟานเดอเฟน คือที่สุดนะครับของท็อตแนมฮอตสเปอร์อะไรทำนองนั้นนะครับดาวรุ่งคนใหม่นะครับของวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับสี่ข่าวที่อัปเดตให้ฟังก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะจ๊ะ